ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้ เราจะมาเผยเคล็ดวิชา การอธิษฐานจิต แผ่เมตตา ขณะตื่นนอน จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาโมทนาบุญกับเรา และปกปักรักษาเรา เมื่อโยมได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว ได้เกิดมาได้สดับฟังธรรม แสดงว่าโยมนั้นยังไม่ได้พ้นจากยุคขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน เขาบอกว่าการเชื่อมต่อแห่งยุคของพระศรีอริยเมตไตร ถามว่าก้าวเดียวโยมจะข้ามไปถึงแล้วยุคนั้น แต่ก้าวเดียวของโยมนั้น โยมมีความเชื่อความศรัทธาเพียงไร ถ้าโยมไม่เชื่อไม่ศรัทธาร้อยเก้าพันเก้าแสนเก้าหรือเกิดมาอีกสิบชาติ โยมก็ต้องก้าวอยู่อย่างนั้น ก้าวอยู่อย่างนั้น แต่นับก้าว เหมือนจิตที่เกิดดับก็จิตดวงเดียว แต่จิตเกิดดับ โยมรู้ไหมว่าจิตเกิดดับ เกิดดับกี่ครั้ง ดาวมันเลยเต็มท้องฟ้า เปรียบเหมือนแบบนั้นเม็ดทรายมันจึงมากกว่ามหาสมุทร เต็มมหาสมุทรมันเป็นเม็ดทราย ถ้าเปรียบเป็นดวงจิตของคนที่เกิดตาย เกิดดับ หรือพระผู้ที่สำเร็จไปแล้ว มีมากมายเท่าเม็ดทรายเช่นเดียวกัน นั้นจึงประมาณไม่ได้เลย แค่ก้าวเดียวถ้าโยมศรัทธา โยมก็เข้าถึงในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ถ้าโยมไม่ศรัทธาร้อยเก้าพันเก้าเกิดมาโยมก็เข้าไม่ถึง เพราะโยมไม่รู้จักก้าวว่าจะก้าวไปทำอะไร ที่ที่เราเดินนี้ เราจะเดินไปทางเดิน ทางมรรคนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าโยมไม่มีจุดมุ่งหมายความเพียร โยมก็จะอ่อนล้า เป็นความอ่อนล้า แม้โยมมีความเชื่อความศรัทธา โยมก็หมดความเชื่อความศรัทธาได้ ความเพียรต้องตั้งมั่นด้วยมีปัญญามีสติเป็นที่ตั้งว่าเราจะเดินในทางเดินแห่งมรรคนี้ไปเพื่ออะไร ไปถึงเมื่อไหร่ ไม่ใช่ให้ถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ให้ถึงของยุคพระศรีอริยเมตไตร ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ให้ถึงการหลุดพ้น ถ้าโยมหลุดพ้นได้ โยมก็จะถึงได้ ถ้าโยมไม่หลุดพ้น แต่โยมยังเจริญในความเพียรในอิทธิบาทสี่อยู่ ถ้าเดินในเส้นทางนั้น โยมก็ไปต่อเส้นทางได้ เพราะมันเส้นทางเดียวกันเข้าใจไหม หมายถึงว่าเส้นทางเดียวกันอย่างไร เรายังเดินไม่สุดทางแต่เรายังมีความเชื่อความศรัทธาตั้งใจอยู่ในเส้นทางนั้นโยมก็เดินต่อไปได้แต่ถ้าโยมหลีกหนีจากเส้นทางนี้เมื่อเดินไปแล้วสุดเส้นทางแล้วโยมไม่เห็นว่ามีอะไรโยมก็จะละจากความเพียรนนั้นไม่เชื่อมั่นในทางเดินแห่งมรรคนี้อย่างนี้โยมก็ต่อยุคไม่ได้แต่ถ้าโยมยังเดินกันอยู่อย่างนี้สวดมนต์กันอยู่อย่างนี้แผ่เมตตากันอย่างนี้เจริญปัญญากันอยู่อย่างนี้ยังฟังธรรมกันอยู่อย่างนี้นั่นแหละเขาเรียกว่าทางเดียวกันแต่เรียกว่ายุคต่อยุค ยุคต่อยุคเหมือนภพต่อภพเมื่อโยมภาวนาจิตอยู่โยมตื่นมาจิตภาวนาต่อไหม อ้าวมันก็ทำหน้าที่ต่อกันก่อนที่โยมจะนอนโยมทำอะไรอยู่เมื่อโยมตื่นเป็นภพใหม่ในก่อนที่โยมจะนอนก่อนที่โยมจะตื่นสิ่งนั้นแลจะมาเป็นที่ชี้วัดว่ากรรมที่โยมทำนั้นมันจะมาต่อกรรมกันได้หรือไม่เขาเรียกว่าภพที่เรากระทำอยู่ก่อนที่เราจะนอนจะตื่นมาเป็นภพใหม่เราก็จะเสวย เสวยก็คือชาติชาติคือสัมผัสสัมผัสว่าเมื่อเราภาวนาจิตแล้วตื่นมาจิตเราถึงมีองค์ภาวนาต่อเพราะในขณะที่ภพที่โยมก่อนนอนโยมทำอะไรไว้ถ้าจิตโยมโทมนัสเสียใจอยู่ตื่นมาจิตโยมก็จะเศร้าหมองหดหู่ใจ ทุกครั้งที่โยมตื่นนอนมาแล้วจิตมีความรู้สึกหวาดกลัวขอให้โยมตั้งจิตให้ตั้งมั่นเข้าที่หลบภัยก่อนคือกำหนดลมเข้าลมออกให้รู้อยู่ในกายแล้วทำจิตให้สบายปล่อยวางกับอารมณ์นั้นแล้วระลึกถึงบุญกุศลทำให้จิตตั้งมั่นแล้วแผ่เมตตาออกไป ไม่ว่าอารมณ์นั้นเราจะคิดอะไรอยู่ก็ตามกลัวอะไรอยู่ก็ตามให้อธิษฐานขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยนี้จงดลบันดาลปกปักรักษาคุ้มครองดวงจิตของข้าพเจ้าขอบุญกุศลทั้งหลายจงมารวมเป็นหนึ่งและในขณะนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วในทานศีลภาวนาในบุญกุศลอันใดก็ตามขอให้สำเร็จประโยชน์กับดวงจิตดวงวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าน้องคลองบึงทั้งหลายให้แผ่เมตตาออกไปทั่วทิศ เทพยดาเจ้าเจ้ากรรมนายเวรดวงจิตวิญญาณที่เราเคยล่วงเกินอาฆาตพยาบาทมาตร้ายขอให้เขาเหล่านั้นจงเป็นสุขและโมทนากับคนผู้ทำความดีผู้ถือศีลผู้ถือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระสุปฏิปันโน พระที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี บุคคลที่กำลังทำประโยชน์ให้โลกนี้อยู่ก็ดี ให้โมทนาจิตเขาไป มีอานิสงส์มหาศาล และในขณะที่โยมอธิษฐานแผ่เมตตาอยู่ ในขณะจิตนั้นมีญาณของจิตของผู้หนึ่งผู้ใดนั่งเข้าอยู่ในฌานสมาบัติก็ดี และวิถีนั้นของจิตนั้นเข้าถึงการหลุดพ้นอยู่ก็ดี มีอานิสงส์มาก เหมือนเรานั้นได้โมทนากับผู้ที่อยู่ในการเจริญสมาบัติอยู่ก็ดี ออกจากสมาบัติก็ดี เข้าบรรลุถึงอรหันตผลแล้วก็ดี กระแสจิตดวงนี้มันจะเข้ามาสู่จิตโยม ให้เชื่อมต่อให้โยมเข้าถึงในธรรมอันวิเศษได้ และพ้นทุกข์ได้ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง อย่าได้ดูถูกดูแคลนในการอธิษฐานจิตในการตื่นนอนมา แม้จิตโยมจะดีหรือไม่ดีก็ตาม ขอให้โยมฝึกแบบนี้ เพราะในขณะที่โยมวิตกอยู่ในอารมณ์ที่เรานั้นจะแผ่เมตตาจิต ปรารถนาดี หรือครุ่นคิดอยู่ในจิตนี้ เรานั้นสมนัตอยู่ก็ดี นั่นเรียกว่าฌานได้บังเกิด สมาธิ คณิกะสมาธิ มันกำลังก่อตัวขึ้นมา เพราะว่าสิ่งไหนที่เราฝึกไว้ มันก็จะมารวมตัวกันในขณะนั้น เหมือนว่าที่โยมทำอะไรไม่ดี แล้วจิตโยมนั้นเศร้าหมอง แล้วเมื่อโยมนั้นได้เสวยกรรมในวิบากกรรมขณะนั้น ในอดีตกรรมที่โยมได้ทำไว้ มันมารวมตัวให้ผลเหมือนเช่นเดียวกัน จากเบาก็เลยกลายเป็นหนัก ขณะที่โยมอธิษฐานจิต แผ่เมตตาบุญ มันเล็กมันน้อยก็จริงอยู่ แต่โยมอธิษฐานไปถึงบุญทั้งหลาย ที่โยมระลึกถึง ถึงพระพุทธเจ้าผู้เอ่ยนามหรือไม่รู้นาม พระอรหันต์เจ้า พระสาวก พระขีณาสพ ผู้กระทำความดีอยู่ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ปฏิปันโนอยู่ ในขณะนี้เมื่อจิตเราเอ่ยไปถึง ระลึกถึงจิต มันก็จะเชื่อมต่อ เขาเรียกว่าเชื่อมต่อจักรวาล เพราะจิตนี่เป็นหนึ่งของจักรวาล เรานั่งอยู่ที่ใด เราก็นั่งอยู่ใจกลางของโลก เข้าใจไหม อย่าได้เห็นว่าไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์อย่างมาก แล้วในขณะจิตโยมนั่งอธิษฐานจิตอยู่ เขาเรียกว่าดวงตาสวรรค์ได้ถูกเปิดออก เขาจะมองมาเห็นโยม เห็นนั่งอยู่ มีกระแสจิตแห่งวิญญาณอยู่อย่างนั้น เทพยดาเจ้า เขาจะมาโมทนา แผ่เมตตาในขณะที่โยมทำอะไรอยู่ เขาจะมาโมทนาในคุณงามความดี และจะมาปกปักรักษา กระแสจิตกระแสดวงธรรมในครูบาอาจารย์พระสุปฏิปันโนที่เขาได้ฌานได้ญาณแล้วเขาจะประสาทประสิทธิ์วิชาความรู้ถ่ายทอดให้ทางญาณสมาธิเข้าใจไหม โยมไม่ต้องสงสัยว่าเมื่อเรานั่งสมาธิไปแล้วทำไมมีเหมือนมีจิตนั้นมาสอนนั่นแหละเป็นเพราะเรานั้นตั้งจิตอธิษฐานมีความศรัทธาต่อหลวงพ่อในครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตามเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วท่านจะมาสอนกรรมฐานสอนสมาธิเราเพราะจิตไม่มีวันที่จะดับสลายไป ถ้าดับสลายไป ธรรมธาตุในโลกนี้คงไม่มีอยู่ถ้ายังไม่สิ้นถึง ห้าพัน วัสสาคือ ห้าพัน ปีความศักดิ์สิทธิ์ในมนตรามนต์ขลังก็ยังคงอยู่วัตถุมงคลก็ยังคงอยู่เข้าใจไหม ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์ข้อคิดในเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ